เคยเป็นไหมครับ AgongAma ที่บ้านเราไม่ขลับเพราะอาการคันต้องนี่เลย
ผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะคะ สมุนไพรดูแลผิวผู้สูงอายุเลย AgongAma ที่ลูกหลานยกให้เป็นอันดับหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ค่ะ ทางช่องไหนคะ
NIA Channel ครับ
ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา 6 โมงเย็นนะคะ ต้องมาเจอเราสองคนเลยวันนี้นะคะ ไอวี่ค่ะ
แล้วก็อีฟอีกแล้ว
เราคือคู่กันตลอดเลยนะมันเป็นอาการยังไงคุณไหนบอกสิ
ไอ้จริงก็ไม่ค่อยอยากจะพูดนะ
เราไม่ต้องพูดแค่นี้
อย่าพูดดิ
ด้วยความที่ว่า AgongAma ที่บ้านเราเนี่ยคือเขามีอาการคันแบบคันแบบไม่ไหวคือคนเข้าคนแก่อะไม่ว่าจะเป็นแค่
ใช่
AgongAma นะคะ คือปู่ย่าตายายก็ตามอะไรอย่างคือตอนกลางคืนเขานอนไม่ได้เลย
จริง เพราะว่าเราเขาเป็นวัยที่แบบว่าคอลลาเจนเสื่อมสภาพ
ถูก
ใช
แล้วคุณเค่ยคันไหม
เคย
คันยังไง
เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยได้อาบน้ำแล้วก่อนมาหานี่ก็ไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ยังคันอยู่ มีอะไรให้ช่วยฉันแก้ฉันคันมากเพราะฉันคันมากเลยจะอยากถอดเสื้อแล้วว่านอนทาครีม
อ๋อฉันว่านะไม่รู้ว่าทีมงานเอาอะไรมาให้เราเล่นวันนี้นะคะ เข้าสู่ช่วง
mission
โอ้ยคันไม่ไหวทำไงดี mission ในวันนี้เราจะให้อีฟกับไอวี่หาวิธีแก้คัน ดูซิจะหายคันไหม แล้วจะมีวิธีที่ดีหรือเปล่าไปดูกันเลย
mission แล้วน่าสนใจมากเธอก็หยิบมันเข้าไปเลยสิ เธอได้อะไรอ่ะเธอก็น่าจะ
อ๋อให้ฉันเหรอให้ฉันเล่นเหรอ
หยิบเลยหยิบเลยเอาอะไรเอา
อย่าพูดนะ
หยิบ
อย่า
เอา หยิบ
โอ๊ยปล่อยให้กูก่อนโอ๊ย
อ่ะอย่ามองอย่ามองนะ
เดี๋ยวเธอมันจะโดนมันชนะฉัน
ฉันไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่
ฉันมองไม่เห็นจริงอันเนี่ย
อะไรโอ้โห เลือกมาข่าวว่าเธอคันหน้านี่ เธอคันหน้าไม่ใช่เหรอทาหน้าเลย
ไม่คือคันตามตัวซึ่งมันต้องทาได้ใช่ป่ะ
อ๋อ ลองมาแก้คันดู
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูแล้วมันแก้คันได้ไหมคือวันนี้คันมาก
คันเอาเถอะ หายคันไหม
วิหอมอยู่นะ
ไม่ หายคันไหม
อะไรอ่ะ
หายคันไหม
โอ๊ยแล้วคุณไม่เล่นเหรอ
อ่ะฉันหยิบก็ได้ อุ้ยห้ามมองห้ามมอง
เดี๋ยว
ห้ามมอง
ไม่บอกกล่องวิชั่นได้เลยเหรออุ๊ยเอาจริงนะมันคือมันดีขึ้นผิวมันเย็นขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
จะได้ของแก้คันละ
ได้ข่าวว่าคุณคันที่ตานี่คุณคันที่ตา
มันยุ่งยาก
มันไม่ยุ่งยากเอา
ไม่ทำแล้วมันยุ่งยากอันนี้มันทาตามมันจะแก้คันได้ยังไงถ้าไม่ถ้าทาตามมันจะคันมาแก้กันไงนะ
โอ้ ถูกต้อง เอ้ยอะไร พูดอะไรเนี่ย
ฉันรู้ตัวว่าพวกนี้มันแสบร้อนมันเย็นเกินไปฉันแบบว่าไม่ค่อย
ถูกคือมีสบู่ด้วยหรอ
love มีสบู่ด้วยเหรอ
ด้วย
เมื่อกี้เราข้ามสบู่ไปเหรอ
ไหนอันนี้คือเราได้เล่น mission กันดูหรือเปล่าหรือว่าเราเล่นของอาบนี่เลยสบู่ขิง
อ่ะ
เดี๋ยวนะสูตรเย็นหรอเธอคิดว่ามันจะใช้ได้ไหม
มันยุ่งยากไงประเด็นนะ
ถูกต้อง
กว่าจะเอามาใช้ได้ต้องไปล้างน้ำแล้วก็มาถูมือกว่าจะแบบล้างเรื่องนั้นนี่โน่นลำบาก
จริง โอ๊ยฉันว่าอันนี้เหมาะกับเธอนะช่วงนี้หน้าเธอแตก
อะไรอะ อะไรอะ
ครีมทาเท้า
แล้วเธอถอดรองเท้าอยู่เอาเท้าขึ้นมาบนโต๊ะ
บ้าน่าเกลียดมันทำอย่างนั้นได้ที่ไหนล่ะ
ขึ้นได้ไหมทีมงาน
ทำไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย
เธอใช้ได้เธอ
เธอวาง เธอคันตรงไหน
ทันมาช่วงตรงนี้
หน้าเธอดูเรียบเนียนขึ้นนะ
หน้ากูยังเริ่มใช่ไหม
หน้ามึงยังเริ่มเลย
หน้ากูยังเริ่มอยู่ถ้ามันแกะยากแกะเย็นอย่างนี้โอ๊ยมันช้ามากฉันไม่คันฉันคันหมดแล้วเนี่ยพอเหอะถ้าช้าขนาดนี้ ยุ่งยากมากคันไม่ไหวหรอกนะ
แล้วก็ออกไปเลย เดี๋ยวนี่มาเองทุกคนนี่เอาจำบองของเรานะฮะเก็บเธอเปิดเลย
ได้เลยอยากข้างในจะเป็นอะไรนะดู1 2 3โอเคไม่ออกไม่ออกโอเค
AgongAma Moisturizing ครีมอาบน้ำครีมบำรุงผิวนะฮะตัวนี้
ถูกต้องนะคะ คือตัวนี้มันเป็นแบบว่าทั้งครีมอาบน้ำด้วยแล้วก็เป็นทั้งแชมพูด้วยทุกคนในกล่องนี้นะคือด้านในเขาว่าน่าจะเป็นเป็นแบบไหนขอดูหน่อยนะ
เธอลองดูมันเป็นครีมอาบน้ำกับครีมบำรุงผิวไงเธอแต่
อ๋อนี่เป็นแบบหัวปั๊มนะคะช่วยในเรื่องของแบบว่าทำความสะอาดผิวนะคะแล้วก็แบบคือผมอะได้อย่างอ่อนโยนมากใช่นะคะคือในขวดเนี้ยมันเป็น
ใช่
feel แบบว่า 3 in 1 อะทุกคนได้ทั้งผมนะคะได้ทั้งผิวนะคะได้ทั้งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันตั้งแต่หัวจรดเท้าอะคืออาบไปเลยขวดเดียวขวดนี้นะคะบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นสูตรอ่อนโยนและเป็นสูตรสมุนไพรด้วยไม่ใส่สีไม่ใส่น้ำหอมไม่มีสารสเตียรอยด์แล้วก็อะไรนะ
ไม่มีพาราเบนด้วย
ถูกต้องนะต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้คือเขามีแบบคุณค่าของเซรามายด้วยนะคะเป็นน้ำมันรำข้าวด้วยแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเมล็ดองุ่นนะคะแล้วก็สารสกัดธรรมชาติ15ชนิด
ใช่ เยอะมาก
แพ็กเกจคือทำออกมาจึ้งมากซึ่งนี่เลยเป็นรูปใช้กระเทยอยู่ข้างหน้า
ใช่
<laughs> เหมือนรูปใช้กระเทยเลยตอนนี้
เป็นลูก AgongAma เธอ
โจแล้วสีผมเธอคือคอปี้มามากเลยอ่ะ
เราลอง cover เธอถือวางนี่นะ
เธอได้มาก
เหมือนไหมฮะ
สวยปะ จริงมันแบบ feel รักกันนะ feel อากงอาม่ารักกันไม่
อากงอาม่าต้องชื่นชอบเรา
อากงเขาไม่ทำหัวอย่างนี้ค่ะ การทำหัวอย่างนี้ของก็คือกระเทยค่ะซึ่งอากงอาม่าสองคนนี้นะคะเขามาในรูปแบบของนี้เลย Good Skin Good Life นั่นเองคือต้องเป็นแบบว่าสกินแคร์ในชีวิตของเราคือต้องดีที่สุด
ใช่ ลองเปิดดูให้เขารู้กันไปเลยผู้ชมทางบ้าน
ถูกอุ้ยมันสวยมากมันดูน่ารักมากเอาจริงนะเหมือนเขาทำมาเป็น
ใช่ใช่ใช่
feel แบบอุ้ย
นี่
เดี๋ยวนะด้านในคืออะไรไหมรู้ไหมก็คือด้านในคือมีในเรื่องของแบบว่าครีมอาบน้ำด้วยแล้วก็มีแชมพูด้วยและอีกตัวหนึ่งเลยค่ะตัวนี้คือจะเป็นแบบว่าในเรื่องของครีมบำรุงผิวของอากงอาม่านั่นเอง
ใช่ ใช่ ก็เหมือนทุกอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้แต่อันนี้อยู่ในแพ็กเกจรวมกัน
แต่กงบอกว่าให้เราทำเป็นรูปหัวใจ <laughs> คือแพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักมากทุกคนซึ่งดิฉันไม่อยากใช้เลย
น่ารักที่สุด แต่เธอคันเธอก็ต้องใช้หน่อยไหมลองยังไม่ได้ลองเลยพูดเยอะมากอยากใช้สุดเรามาดมกลิ่นกันก่อนมา
พูดเยอะมาก เดี๋ยวดมกลิ่น อ่ะ
อุ้ย
เป็นไง
เธอลองดม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะบีบมาให้ดูว่า texture ด้านในของเขาเป็นยังไงนะคะนี่เลยเนาะ texture ของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะจะเป็นเนื้อครีมข้นนะคะสีขาวเลยด้านในเนาะ
นี่ พอทาออกไป
แล้วคือเนื้อนุ่มมาก คือกลิ่นหอมอ่ะคนที่แบบเป็นเรื่องผิวแพ้ง่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้หมดเพราะว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆเลยนะทุกคน
การแต่งกลิ่นก็ไม่มีนะเพราะว่ากลิ่นมันแบบกลิ่นจืดน่ะ
ถูกต้อง คือจะบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราได้กลิ่นแบบสมุนไพรปกติทั่วไปที่เขาใส่มาซึ่งมันจะเป็นกลิ่นแบบจางๆมันจะไม่ได้กลิ่นฉุนมากนะคะจะบอกเลยว่ามีความเป็น
กลิ่นแบบ กดด่างคือใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุดเลยไม่ทำร้ายผิวอันเนี้ยสองตัวในที่เราถือเนี่ยเขาผ่าน
กรดด่างอะไร ถูกต้องมัน
GMP นะแล้วก็ผ่านอย.มาเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าใช้แล้วแบบว่าปลอดภัยแล้วก็รู้สึกดีแน่นอนกับผู้สูงอายุ
ถูกต้องเด็กนะคะแล้วก็สตรีมีครรภ์ก็สามารถใช้ได้ด้วยใครที่แบบเป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะและนอกจากนี้นะคะเขายังมีรางวัลการันตีด้วยเขาเพิ่งได้ด้วยรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับ2มาจากนิลมังกรค่ะ
ใช่
เป็นแคมเปญนะคะสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมนะคะไทยประจำปี 2564 ของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA นะคะและรางวัลจากโครงการ Idea Lab นะคะของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะและชีวจิตนะคะ
ไอ เดียแลบ ระหว่างประเทศ
2021 Award นั่นเองและจะบอกว่าถ้าใครอยากได้จริงๆเลยไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
สามารถสั่งได้ที่ ยังไงยังไงยังไง
จริงๆจริงๆ
ยังไงยังไงสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนเธอ
สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะคือช่องทางเราเยอะมากทุกคน นะคะตึ้งตึ้งตองตึ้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 งนะคะ
ตึงตังตึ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 ง
วันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ใช่ กับรายการ
NIA Awesome Box นะคะ
ในช่อง NIA Channel ทุกๆวัน
ถูกต้องทุกวันศุกร์นะคะเวลา 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะแล้วกลับมาพบกับเรานะคะใน
ใช่
EP หน้านะคะและเราสองคนจะพาอะไรมาให้รู้จักอีกก็ติดตามกันได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ บ๊ายบา ย